จำได้ไหม rarely ตัวนี้เท่ากับอะไรนะ hardly rarely seldom never hardly rarely seldom และ never แล้วก็มีอีกตัวอย่างก็คือ scarcely เนี่ยค่ะพวกนี้แปลว่าอะไร ไม่เคยแทบจะไม่ คือแปลว่าความถี่ต่ำมากเลยนะคะ คือคำว่า rare เนี่ยค่ะจำไว้เลย rare เนี่ยเวลาไปเจอกับสเต็กอะ rare ก็จะบอกว่าดิบ ถ้าใช้กับแบบของใช่ป่ะ ของที่ rare เพราะของที่หายากเออนะคะ ก็คือ rare คือสเต็กดิบก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบหายากก็ได้ ในกรณีที่มาเป็น rarely ก็คือแทบจะไม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดว่าประโยคนี้กลายเป็นประโยคที่เป็นอะไร เป็นปฏิเสธ ใช่แล้ว เป็นปฏิเสธค่ะ อ่ะ เขียนต่อ ก็คือโจทย์ก็คือว่า rarely comes อันนี้เป็นยังไงคะ ดึงอะไรคะ คือ verb ช่วยมันมีไหม ไม่มี ต้องไปดึง verb to do เข้ามาช่วยค่ะ verb to do มี 2 ตัวคือ do กับ does นะคะ และ he ค่ะ he ไปกับ do หรือ does he ไปกับ does นะคะ คือตัวนี้เห็นไหมมันเป็นช่องหนึ่งไง ประธานเอกพจน์ verb เติม s ดังนั้นก็เลือกแค่ do กับ does ก็พอไม่ต้องเอาเจ้า did เข้ามาเกี่ยวนะ ก็พอเป็น does นะคะ ประโยคด้านหน้าเป็นอะไร ตัวนี้เป็นปฏิใช่ไหมดังนั้นด้านหลังก็ต้องเป็นบอกเล่า